สารตอนแรกมันยังดิ้นอยู่
ผมไม่กินอยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวนะ
อันนี้เดี๋ยวให้
อุ้ยทำไมตัวนั้นไหลพื้นเลยอ่ะ
ก่อน
อ่า
นี่เนื้อนี่ แดงขนาดนี้
ใช่มันเนื้อหมดเลย
เดี๋ยวจะกินให้ดู
พระเจ้า
ถามเขาไม่มีอย่างอื่นไหมมันมีไก่ทอดมีอะไรอยู่ไหมเออเราไปสั่งไหมไหม
โอ้ยไม่เอาละกลัว
วันนี้นะคะมาร้านเกาหลี มื้อนี้ของเราเป็น
อันนี้ก็มี
ปลาหมึกนะ
อันนี้ก็มี
แต่มันยังสดๆอยู่เลย
ไม่อันนี้
ร้อยมือจกพี่
ก็เห็นแต่ในทีวีวันนี้ก็มาลองนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
เจ็บทีเดียว
เออจะฆ่ามันเลยดีกว่า ตัดตัดให้มันตายเลย
โอ้
เจ็บแทนปลาหมึก
ป้าโหดร้าย คนไทยแม่งใจดีอ่ะกูบอกเลย กูบอกเลยว่าชาติเราแม่งชาติคนใจดี
ได้เลยคะน้องแม่เคยทานหรือเปล่าคะ
ไม่เคย
ป้าเขากำลังช่วยเหลือปลาหมึก ให้ไปสู่สุคติ
คุณนายคุณนายคิดว่าจะ
มาถึงโต๊ะเราแล้ว
เป็นนะคะเพราะว่าไม่ทานเนื้อ
เราต้องพูดแบบในหนังไหมพี่ ป้าโหดร้ายมาก
ป้าไปไปทำ
โอ้คุณป้าไปต่อแล้วค่ะ
ป้าโหดร้าย
โต๊ะนั้นต่อ
ป้าโหดมาก ป้าทำแบบนี้ปลาหมึกได้ไงอ่ะ
มึงต้องชูมือเยี่ยมไว้
เออกูอยู่ ดูหน้าผมดิ
อายหัวชมป้าให้ฟังที
ป้าโหดร้ายมากเลยครับ
อ๋อมีเหรอ
กำลังภายในของป้ามันเลย
ป้าไม่สงสารผมเลยให้ผมดูทำไมป้าไม่ตัดตั้งแต่หลังร้านครับ ทำไมตรงนี้
มันไม่สดมันไม่สด
เขาก็นึกว่าเราแบบ
ต้องการ
ว้าว
ต้องการความแบบเห็นปลาหมึก
ป้าได้มากเลยอะ
ป้าทำนี้ตั้งแต่หลังร้านผมก็กินได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ผมว่าป้าเขาสนุกในการทำนะ
แล้วก็จะได้กินกันแล้วนะคะ
กว่าจะได้กินกัน
เร็วคนนี้คนเรากินข้าวอยู่แล้ว มาก มาเร็วมาเร็ว เปิดประตูเข้ามา
เกาหลี
ไป ไป
ผมควรจะเริ่มกินอะไรก่อน
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ครั้งหนึ่งในชีวิต once in a lifetime
เมื่อกี้มันกินแล้วมันหลุดนะ เมื่อกี้ เบลกินได้ปะกินไปแล้วปะ
แล้ว
มันเกาะปะแกต้องทำ
ดูดปาก ดูดปากแน่นอน
ตอนนี้น้องเดียช็อกไปแล้วค่ะ
อ๋อ
น้องเดียไม่กล้ากินค่ะ
แล้วไม่เอาใส่ข้าวอย่างนั้นอ่ะ
อร่อยค่ะ อ่านั้นคล้ายๆบิบิมบับอะค่ะ เขาอยาก
หรือกินกับซอส
ขอกินกับซอสก่อนนะคะเดี๋ยว
ไม่มันดูดปากมันดูดปาก แก
บนเพดาน
อุ้ย
มันเหมือนไอ้นี่เลย
อุ้ย ทางนี้ทะลักเลยอ่ะ ทำไมมืดอะฝั่งเนี้ย อืมเป็นไงมั่งอร่อยไหม
ก็กินไปแล้วนะ สิ่งที่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็ไม่ได้รู้สึก fascinate อะไรขนาดนั้นแค่แค่ลอง แล้วก็ พอแล้ว ก็แจ้งข่าวดีนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบนาฬิกา Daniel Wellington นะคะหรือที่เห็นแอริกาใส่อยู่ทั้งที่ไปอินโดนีเซียแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่าลืมตอนนี้ช่วงคริสต์มาสนะคะตั้งแต่วันที่สิบห้า เดือนพฤศจิกาถึงธันวาคมนะคะสามารถเข้าไปซื้อนาฬิกาได้แล้วก็พร้อมกำไลนะคะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อย่าลืมถ้าใส่โค้ดแอริกาลงไปเนี่ยได้ลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเก๋มากซื้อไปเป็นของฝากของขวัญให้คนรักได้นะคะอีข้างหลังนี่น่ารำคาญที่สุด เดี๋ยวนะพูดถูกหรือเปล่า ก็อย่ารอช้านะคะไปสอยกันมาค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์ daniel wellington dot com นะคะสวยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายสวยปะ